ครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะพี่ต่ายจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จะเป็นของคุณน้องสมจิตนะครับ เป็นลูกค้าที่อ่าอยู่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง แต่ว่าลูกค้ามาค้าขายนะครับ อยู่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ น้องเนี่ยจะต้องเอารถคันนี้กลับไปหาพี่ชายนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง เอาสีที่เลือกใช้นะ ก็จะเป็นสีเทาแรมโบ้นะครับทุกคนเป็นแบบนี้เลย เทาแรมโบ้กับเทาโอเพกนะครับชื่อเดียวกันนะ ชื่อทางการก็คือเทาโอเพกนะครับ ชื่อศัพท์วัยรุ่นก็คือเจ้าตัวเทาแรมโบ ตัวนี้นะครับมีเจ้าตัวสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพัน X แหละนะครับสติกเกอร์ของเขาก็จะเป็นสีเทาใช่ไหมตัวหนังสือก็จะมีการตัดสีขาวออกมานิดหนึ่งนั่นเองโลโก้ของ Isuzu นะครับแน่นอนแหละแตกต่างจากรุ่นอื่นชัดเจนนะครับเขาจะมีโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงสดใสแบบนี้เลย สีแดงแรงฤทธิ์นะครับทุกคนแล้วก็ตัวเขี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black ด้านบนเขี้ยวก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูนั่นเองนะครับมีการเคลือบเคฟลามาให้นะครับตัวไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้ปรับหลอดไม่ใช่ปรับหลอดไฟสิปรับระดับไฟได้มากถึงสี่ระดับเลยทีเดียวทุกคนแล้วก็เบ้าไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นใช่ไหมเขาก็จะออกเป็นสีเทานั่นเองนี่เบ้าไฟตัดหมอกของเขาตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะแล้วก็อีกหนึ่งจุดขายของเขาก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตนั่นเองมีชุดสเกิร์ตมาให้เป็นสี two-tone นะครับทุกคนด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้นะนี่แล้วก็ตรงกลางเคลือบเคฟลาส่วนชายสเกิร์ตของเขานะครับก็จะเป็นสีบลอนด์นั่นเองต่อให้รถเป็นสีไหนเขาก็จะเป็นสีบลอนด์นะครับนี่หน้าของเขาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยอ่ะเมื่อดูแล้วหลายๆท่านก็บอกว่าแน่นอน X Series มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วสิถูกไหมอ่ะแต่มาดู Max นะครับถ้ามันเป็นตัว X Series ทำไม Max นะครับมันจึงใช้เจ้าตัวยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปดล่ะเอามันเป็นสี่ประตูไม่ใช่สิตัวนี้ไม่ใช่สี่ประตูนะครับมันเป็นแคปนะ Max นะครับก็จะเป็นตัวเดียวกับเกรด Z เออหลายๆท่านเริ่มสับสนเริ่มงงละไม่ได้แปลงนะตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานนะครับน็อตล้อหกตัวนะครับแล้วก็แม็กลายก้างปลายางก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มาโอ้เหงื่อออกแล้วมันร้อนอ่ะดูนิดหนึ่งแล้วมันร้อนมากไงเมื่อกี้เพิ่งเช็ดเหงื่อเข้าตา อ่ะ เดี๋ยวมาเฉลยกันเลยก็ได้นะครับ เอาจริงๆเจ้าตัวนี้นะครับ มันคือเจ้าตัว V-Cross สามจุดศูนย์ เกรด Z นั่นเอง ก็ได้ แม็ก สิบแปด นะครับ เหมือนเจ้าตัว สี่ ประตูยกสูงเลย แล้วก็รวมถึงเจ้าตัว เกรด Z ที่เป็น V-Cross สี่ ประตูด้วยเหมือนกันนะครับ บันไดข้างมีมาให้ตัว สี่คูณสี่ แล้วทำไมล่ะ เอามาทำไมมันถึงมีแบบนั้นล่ะพี่ต่ายนะครับ ก็เพราะว่าลูกค้านะครับ มีการสั่งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ บอกเลยชุดนี้นะครับ ทั้งทำสีตัวนี้กระจังหน้านะครับ ทำสีเอานะ ใช้กระจังหน้าเดิมทำสีเอา เพราะว่าถ้าเราสั่งกระจังหน้าใหม่มา มันก็เป็นสีพื้นอยู่ดี เราก็ต้องมาทำใหม่ ลูกค้าจะเสียเงินสองต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำสีอันเดิมจบเลย นี่ก็จะเหมือน X Series เลย ราคารถยังคงเดิมนะครับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเนาะ V-Cross คันนี้นะครับ ชุดแต่งที่เขาสั่งมาเนี่ยก็หมดรวมค่าแรงค่าสีค่าต่างๆ แล้วเนี่ยทำศูนย์นะครับ ก็อยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองอ่ะมาดูต่อไปเจ้าตัว V-Cross คันนี้นะครับ เขาแตกต่างจากรุ่นอื่นตรงที่เขาได้สัญลักษณ์ของความเป็น V-Cross เนี่ยที่เป็นตัวหนังสือโครเมียมใบปัดน้ำฝนแบบ built-in แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี บันไดข้างนะครับเขาจะเป็นบันไดข้างของรุ่นแคปนะ ซึ่งติดมาแล้วจากตัวรถนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเอาสี่ประตูมาใส่มันจะยันไปถึงล้อตัวนู้นเลยนะ กันสาดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ประมาณสักบ่ายสองคุณน้องสมจิตจะมารับ ตัวมือเปิดประตูนะครับ มันเป็นโครเมียมอยู่แล้วพี่ต่ายก็ติดโครเมียมเพิ่มเข้าไป กระบะ liner เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็พรุ่งนี้น้องก็สามารถขนข้าวของนะครับ เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวที่จังหวัดพิจิตรได้เลย สติกเกอร์มหามงคลนะครับ รุ่นนี้มีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้เลย เป็น แอล อี ดี ด้วยทุกคน และทีนี้การสะเทือนด้านหน้าของเขาใช่ไหม มันจะเป็นคอยสปริงนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น อุ้ยเดี๋ยวยางต้องขัดนิดนึง เมื่อกี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทางขึ้นอ่ะมันเป็นโคลนนะครับ เดี๋ยวต้องแว็กให้น้องอีกรอบหนึ่งตัวล้อด้านหลังก็ใช้เหมือนกันนะครับ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด เป็นเจ้าตัวยาง เอช ที นะครับ มันก็ถ้าจะลุยกว่านี้ก็ต้องเอาตัวยาง เอ ที ที่เป็น All Terrain นะครับใส่ เอช ที ก็เหมาะสำหรับยางทางเรียบตัวไฮเวย์นะ เออ วิ่งทางเรียบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับมีเชสซีที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ มันจึงทำให้รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดี ส่วนระบบการสะเทือนของเขานะครับ ช่วงล่างรุ่นนี้จะใช้แหนบเพียงแค่สามแผ่นนะ V-Cross ที่เป็นตัว ตอนเดียวก็ใช้สามแผ่นเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวโช้คอัพแกขนาดใหญ่การวางตำแหน่งของแหนบนะครับ วางไว้บนเพลานั่นเอง มันจึงทำให้คันนี้เนี่ย มีจุดต่ำสุดของท้องรถเนี่ยสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ถึง สองร้อย อืม สองร้อยสี่สิบ มิลไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะขออภัยถ้าผิดเนาะยางอะไหล่ก็เป็นกระทะ สิบแปด นิ้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่รุ่นนี้ได้มานะก็คือเจ้าตัว สี่คูณสี่ diff lock เขาเป็น diff lock ไฟฟ้านะครับ เมื่อเขากดใช้ diff lock เนี่ยชุดล้อหลังของเขานะครับจะล็อกเป็นชุดเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าเฮ้ยถ้าฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายมันไม่ติดพื้น แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันติดเนี่ยมันก็สามารถยันกันไปประกอบกับล้อหน้านะครับที่มันยังติดพื้นอยู่เนี่ยก็ช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้แบบชิวๆกันเลยทีเดียวเฮ้ยยังไม่จบเท่านี้นะครับเขายังมีเจ้าตัวชุดสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงด้วยนี่เป็นแบบนี้เลยทุกคนอันนี้ติดตั้งเพิ่มนะแล้วก็กันชนท้ายมีมาให้นะครับสัญลักษณ์ของเกรด Z ก็แน่แน่แน่นอนแหละเขาก็มีมาให้แบบนี้เลยสวยนะครับลงตัว แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทความปลอดภัยออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันเจ้าตัวเกรด Z V-Cross คันนี้ก็มีมาให้นะนี่ cruise control ก็มีมาให้อะดูเหงื่อนิดนึง <laughs> แล้วผมอุณหภูมิร้อนมากๆเดี๋ยวพี่ต่ายจะเปิดให้ดูภายในกันก่อนนะโอ้เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะขออนุญาตพาไปดู X Series ตัวจริงนะครับที่เป็นต้นตำรับเนี่ยเออว่ามันว่ามันเหมือนไหมตัวนี้มันทำเหมือนไหมเอาสองมือคีบโทรศัพท์นี่น่าตกมากเลยอ่าทุกคนดูกันนะครับนี่เอ้ยอันนี้ก็จะเป็นของเดิมของเขานะซึ่งพวกอะไหล่เดิมของเขาเป็นกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมอะไรเงี้ยเราก็คืนให้ลูกค้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่ที่เขาเราสั่งมาจากโรงงานเราก็คืนกล่องให้ด้วยของแท้ทุกอย่างนะทุกคนเขาก็จะมีตัวกล่องให้ใช่ไหมแล้วก็ติด part แบบนี้เลยพวกอะไรแบบนี้คือของแท้ยังไงก็ต้องมีนะอ่าใส่น็อตตัวเดียวก็ก็ต้องมีถุงใส่แล้วก็ติดแบบนี้นะตัวเบาะแคปเรียบร้อยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยเราสามารถเข้าไปนั่งก็ได้แล้วก็เอาของไปวางแบบนี้ก็ได้ประตูแคปนะครับรุ่นนี้เปิดได้กว้างถึงเก้าสิบองศากันเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเบาะเบาะของเขามันเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยมีรูปทรงแล้วก็มีความสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนี่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะทุกคนนี่ Coolmax อยู่ตรงนี้ไปถ่ายตรงไหนวะอยู่ตรงนี้นะครับนี่พวงมาลัยนะครับ multifunction หุ้มด้วยหนังมาตรวัด Supervision นะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วแล้วก็ที่สำคัญจุดขายหลักๆของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเขาสามารถเปลี่ยนจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อได้แตกต่างจากรุ่นอื่นนะหมุนสวิตช์ง่ายๆแบบนี้เลยนี่เกียร์นะครับ V-Cross รุ่นนี้จะมีเฉพาะเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาเท่านั้นเกียร์ออโต้ก็ต้องไปเจ้าตัวเกรด M กันเลยทีเดียวกุญแจ Immobilizer นะครับพร้อมกับรีโมทนั่นเองลดโอกาสในการถูกโจรกรรมเอาเดี๋ยวเราไปดูต้นตำรับเขาจอดอยู่นู่นมันบอกว่าเฮ้ยหัวร้านแกแต่งแบบไม่เกรงใจฉันเลยไม่เกรงใจต้นตำรับเลยสีเทาเทาเดียวกันด้วยนะเทาแลมโบด้วยนะนี่สติกเกอร์เหมือนไหม อ๋อเหมือนนะสติกเกอร์เหมือน ยางแต่เขาไม่ใส่พวกนี้นะสติกเกอร์เหมือน แล้วก็ตัวด้านหน้า นี่สติกเกอร์ด้านหน้าก็ เหมือนนะตัวนี้จะมอมกว่านะครับ กระจังหน้านะครับ โลโก้สีแดงกระจังหน้าเหมือนกันเบ้าไฟตัดหมอกสีดำ เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ต่ายไปเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าก่อน